สวัสดีครับ ตอนนี้ อยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับผมนะ ร้อยเอ็ดเดี๋ยว วันนี้จะพามาดู พาหลานนะพาหลานมาเนี่ย จะพาหลานไปดู เนี่ยพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับผมที่ร้อยเอ็ดเนาะ เดี๋ยวตามเข้าไปดูกันนะครับ ตอนนี้ เข้ามาด้านในแล้วนะ
เอาแล้ว
เป็น ภาพสถาน สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำนะ
เทียนพรรษา
อันนี้เป็นเทียนพรรษาเนาะ นะครับตั้งโชว์อยู่ข้างในนะผมพิพิธภัณฑ์เทียนพรรษาเมืองร้อยเอ็ด
ขยับเข้าไปให้กูเลย เอากล้อง ปลาดิปลา ไหนกินปลาดิ
โอ้ปลา
ปลาอะไร
ฮะ ปลาโอ้ปลาอะไรนะ
ปลาให้มันไอแล้วนะมันไอแล้วนะ
เหมือนปลาดุกเลย
ไปเดินต่อไปมาพามาดูฉลามฉลาม
ขอพาร้านมาดูปลานะ
โอ้ดูปลาสวยปลาสวย
นี่มาทางนี้ก่อนนี่
สวยไหม
คนอุ้มมันแล้วฮะ โอ้ดูปลาสวยนี่สวยเลย
สวยไหม
สวย
สวยค่ะ
นี่ไงมาถ่ายรูปแล้วเนี่ย
เห็นไหมปลายังแต่งตัวเลยสีเหลืองสีฟ้าเนี่ยเห็นไหม ปลามีหนวดด้วย ปลาไปดูปลาอื่น นี่ปลาอะไร
อันนี้เป็นปลาตะเพียน ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนเหรออ๋อปลาตะเพียนทอง มาดูอันใหญ่มาก
มาดูอย่าเพิ่งไปทางนั้นนะ
ถ่ายก่อนเลย
อันนี้คือ ปลาอะไรไม่รู้นะ เนี่ยดำๆใหญ่ๆนะครับ ในนี้จะเป็นปลาตะเพียนทองนะครับแล้วก็ปลาอะไร
อันนี้
ปลากระโห้ป่ะ
เฮ้ย ปลานี้ตะพุดนี่เห็นไหม ปลาไหมเนี่ย
อันนี้คือน่าจะเป็น ปลากระเบนหรือเปล่านะเนี่ย
มันแอบอยู่ตรงนี้
นี่มาตรงนี้
นี่อยู่นี่
เฮ้ย
อันนั้นอาหาร
อ๋อ อันนี้อาหารปลานี้ อาหารปลาเนาะ
เหมือนน่าจะเป็นปลากระเบนเนาะ
มันแอบอยู่
นี่
ปลา alligator
ปลา alligator
โอ้
ปลา alligator ชื่อมัน
มันมีจมูกด้วยเห็นไหม
ดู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  โอ้
โอ้ มีตัวนี้นะ
ดูนี่
โอ้
ดูนี่มันบอก
ปากเหมือนจระเข้เลยปากมันนะ
มาเล่นปลาป่ากันดิ
โอ้โอ้โอ้
ดูนี่นี่ฮะเออ
ดู นี่เหมือนจระเข้เลยดูข้างล่างมันเลย
ดูตัวนี้เนี่ย
อ้าปากได้ด้วยเห็นไหมนะมันกำลังจะอ้าปากมา กำลังอ้าปาก
อ๋อ อ่ะมา นี่มาดูตัวนี้ นี่ปลาอะไร
ปลาทอง
นี่ นี่
เออ
ปลาทองเล็กๆนะ
โอ้
อันนี้บ้านผมเรียกปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง
เออ
ไม่สวยอ่ะมันเยอะ
มันใสนะ
มันมีหลายตัว
อู้ปลาอะไรเนี่ย
ปลาบู ปลาบูไม่ปลา
เออปลานี้เหมือนการ์ตูนเลย
ปลาตาแดง
นะอันนี้
ปลาบู
อู้ปลาบู
เอ้ยกับไอ้
ตัวมันจะเกาะตามผนังนะ เอาตัวใหญ่เลยนะ อ๋อ อันนี้เหมือนปลาหมอนะแต่ไม่รู้ว่าใช่ไหม อันนี้มันปลาจระเม็ด น้ำจืดเนี่ยเนาะ ยังมีหลาย ปลาให้ดูเนาะ อันนี้ก็ อย่างที่ อันนี้ปลา alligator ตัวใหญ่นะเมื่อกี้พาไปดูตัวเล็กนะ อันนี้จะเป็นตัวใหญ่ มาดูดิ อย่างกับจระเข้เลยนะหน้าตา ดู เหมือนจระเข้นะดูข้างหน้าดิโอ้ อืม อะไรเนี่ย ปลาตองบ่ อืม อันนี้น่าจะเป็น ปลาแรดนะ โอ้โหตัวใหญ่มาก ขึ้นไปหายใจบนบกด้วยนะ อันนี้ปลาอะไรไม่รู้ปลาขาวหรือเปล่า <laughs> ตัวหนึ่งเหมือนปลาขาวเลย แต่ไม่ใช่นะ อันนี้ปลาอะไร ปลาอะไรไม่มีปลานะตัวนี้ นี่อะไรเนี่ย อันนี้เป็นอุโมงค์ปลานะ นี่
ปลาตัวใหญ่
ไหนไหนไหน ไหน
ปลาตัวใหญ่นู่นไงมันลอยไปฝั่งโน้นแล้ว มันจะลอยวนไปวนมา
โอ้ปลาใหญ่เยอะเลย
เดี๋ยวมันก็ลอยวนมา นั่นน่ะ ใหญ่มากเลย
ไหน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  โอ้
เอาตัวนี้มาก่อนก็เดี๋ยวไป
ปลานี่
ปลาอะไรนะฝน
ปลาตะเข้
ปลาจระเข้
ตัวใหญ่ว่าจระเข้ไว้ก่อน
ปลา
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วของจริง ไอ้ก้าวดูดูดู
ดูดู
โอ้ เนี่ยนี่มันมองดูคนอยู่ข้างบน
มันมองดูน้ำฝนอยู่
ปลาแล้วจะปลา นี่ปลาที่ตู้จุ๋ม
ปลานะ
ปลาน่าอร่อยไหม ปลาตัวนี้น่าอร่อยไหม
อร่อย
น่าอร่อยเนาะ
ดูนี่มันจอดอยู่นะตัวนี้
เดี๋ยวดูปลานี่เลย
อึ๊บ มันมาอีกหรือยัง
นะ
ไหนดูฝั่งนี้หน่อย
อู้ ไม่ได้อีกแล้ว
ปลาฉลาม
ดูดิ
ปลาบึกหรือเปล่านะ
ดูสิ
น่าจะปลาบึกเนาะ
มาได้สิอุ้ยไปอีกแล้ว
ก็เป็น
ปลาใหญ่ไปไหน
พิพิธภัณฑ์ โชว์ปลาเนาะที่
พิพิธภัณฑ์
ร้อยเอ็ด
อะไรนะ
พิพิธภัณฑ์โชว์ปลาน้ำจืดอะไรเนี่ยแหละ
ยืนก่อนยืนก่อนป้าปวดแขนอ่ะ ยืนก่อนแล้วมันมาป้าจะบอกนะ
เจออะไรเจออะไร
นี่เจอปลา
เจอปลาใหญ่
มันมาแล้วมันหันหน้ามาแล้ว
อู้ อุ้ย ปลาอุ้ยอุ้ย
ฝั่งนี้นะ
นี่นะ นี่มาแล้วนะ มาแล้ว มันตัวนะ มันเจอนะมาแล้วนะอุ้ย โอ้ยปลาปลาน้ำตาจะดำอุ้ย
อืม ปลาฉลาม
มาสองตัวเลย
โอ้มันยังสูงตัวเลย โอ้
ของนู้นก็กำลังมา
ตัวเล็กส่วนมากจะอยู่เฉยๆนะไม่ค่อยบินไปไหน
ว้าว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 
โดนกินแน่ๆเลยตัวน้อยมันทำอะไรตัวน้อยๆน่ะ ปลาตัวเล็กอ่ะ
ดูตัวน้อยมันทำอะไรนั่นน่ะ
ตัวนั้นไม่ทำอะไร
โอ้โหดูดิ
ว้าว
เห็นแต่หาง
ปลาปลาปลา
ของนู้น
เด็กๆชอบมากเลยนะมาที่นี่
นี่จะปลาได้ตัวนี้จากตัวเล็ก
อยากได้กลับบ้านไหม อยากได้กลับบ้านไหม แม่น้ำฝนอยากเอาปลาไหม ชอบตัวไหน
ตัวนี้
เอาตัวนี้เหรอ
เอ๊ะปลาตัวใหญ่ไปไหนเนาะ นู่นไงนู่นไง
นู่น
นู่นกำลังมาแล้วนู่นนู่นนู่น นู่นกำลังมา
นี่ นี่
อืม
นี่ปลาจะมาแล้ว มาตัวใหญ่แล้ว
อืม อุ้ย
สวัสด
มันทำอะไรน่ะ
ี สวัสดี มันยิ้มด้วยเนี่ยเห็นไหม เห็นป่ะมันยิ้ม นะเข้าไปใกล้ๆนะ
ปลากระเบน
ยิ้มด้วย ไหนตาอยู่ไหนอ่ะ
มาดูนี่ก่อนนี่
เฮ้ยหน้ารูปพุงจังเลย
ปาจะไปแล้วไง
เนี่ยน้ำฝนเคยเห็นไหมเนี่ย ปลานะเนี่ย ปลาอะไรเป็นกลมๆเนี่ย
เนี่ยปัดนี่ยังไงล่ะ
ฮะ
ปัดนี่ยังไงอะปัด
เดี๋ยวเนี่ยมันก็จะลอยไปลอยมาเนี่ยเนี่ยมันก็จะมายิ้มให้เราดูเนี่ยเห็นไหม เห็นป่ะมันยิ้มเนี่ย เฮ้ยมันเขินมันเขิน
เฮ้ย
นั่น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 
อุ้ยไปแล้วไปแล้ว
หลบแล้วเขินแล้วมาแล้ว
มา มันกระโดดมาแล้ว อุ้ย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 
เห็นไหมมีหางด้วย
สวย
มาเดินมาแล้ว
เออโดดได้แล้ว ตัวใหญ่เท่าน้ำฝนเลย
อะไรหางเลย
ฮะ
มานอนหลับแล้ว
เห็นไหมมันมีหางด้วยนะเนี่ย
ตรงนู้นตรงนี้ด้วย
อืม
ว้าว
เราเห็นมันตัวใหญ่อันเนี้ย
เห็น
ดูใจป้า
อยู่ฝั่งคนน่ะเออ
ฝั่งโน้น ฝั่งโน้นแบบใหญ่กว่านี้หลายเท่าเลย
ไม่จะป่า
และ น้ำฝนชอบตัวไหน
ตัวนี้
ตัวนี้เหรอ นี่เหรอ
มายืนตรงนี้ก็เลยชอบตัวนี้ <laughs> ผมมีตัวให้เลือก
นี่ตัวใหญ่เกินอ่ะดูตัวเลย
อืม
ใหญ่เกินเนาะ แล้วก้าวชอบปลาอะไร
ปะ
ที่อยู่ในนี้
มีน้าไปแล้วด้วยไปแล้ว
บ่รู้เลย
ไม่รู้เลยเหรอเลือกไม่ถูกเหรอ
อืม
เดี๋ยวเราเข้ามาตรงกลางอีกไหม
ไม่ชอบปลานี่เนี่ย
ปลากระป๋องอ่ะ
เออ ปลาน้อย
อะไรมั้ง ว้าว ปลาจะมีปลาสวยไหม
สวยสวย
ดูอันนั้นมันลอยแล้วน่ะ
อะไรลอย
ข้างในน่ะ
อะไรข้างในลอย
เดี๋ยวน่ะดอกไม้อ่ะ
อ๋อดอกไม้ก็ลอย
<laughs> ดอกไม้ลอยน้ำแล้ว
เหมือนมันเล่นไฟเลยเนาะ นี่เห็นไหมท้องมันนี่ใหญ่มากเลย
เดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อนเนี่ย
สวยไหม
ท้องมันใหญ่มากเลย
บ๊ายบายปลาก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบาย
สวย บ๊ายบายอ่ะ
ไปก่อนนะเหรอ
มาลงตรงนี้เหรอ
อ๋อ
นี่ปลาที่ตัวปลา
ป้าบู
ปลาบูก็จะปลา
รู้จักได้เหรอปลาบู
อืม อ่ะบ๊ายบายป้าบูหน่อย
เลย ว้าว โอ้ พูดอะไรทำไม
มันลอยทำไม
ไม่รู้มันลอยน้ำ
ไปดูตัวใหญ่ปะไปดูตัวใหญ่
ไปดูตัวใหญ่กัน
เด็กๆก็จะชอบมากนะอะไรแบบเนี้ย
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหนตัวใหญ่เหรอ
เหมือนจระเข้เลย
กลัวไหมน้ำฝนกลัวไหมตัวใหญ่ กลัวหรือเปล่า
กลัว
กลัวคิดนานจัง นี่ฝั่งนี้ก็มีแต่
หันหน้ามาแล้ว หันหน้ามาแล้วหันหน้ามาแล้ว
สวัสดีป้า มองมาทางนี้แล้วหันมาทางนี้ทางนี้ หันมาทางนี้แล้วมันกำลังหันมาเห็นไหม หันมาทางนี้หน่อย อ้าปากให้ดูหน่อย
เหมือนจระเข้เลย
โอเค อุ้ยไอ้เก้าไอ้เก้าหันมานี่หันมานี่หันมานี่
ว้าวว้าว มีตัวตัวนี้
ใหญ่มากเลย
มันใหญ่มาก
โอ้ หน้าไปหมกกินเนาะ ตัวนึงนี่กินได้ทั้งเดือน
เขารู้ตัวข้างนอกปะ
นอกไหน
เนี่ย
ข้างหน้านี่เหรอ นี่ตรงนี้ก็จะใกล้โรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะคะทุกคน ถ้าใครที่แบบเอามาเยี่ยมญาติอะไรเงี้ยก็ สามารถขี่รถมาตรงนี้ได้เลยจากโรงพยาบาลมาที่นี่ก็
ปลารถ
1.9 โล ปลารถเหรอ
อืม
สาหร่ายวะ
อยู่ในโถนะปลารถ
นี่ข้างล่าง
เรือปลารถ
เจอนี่ เจอนิ้วบอกนี้นะ
อืม
เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันปะไปข้างนอกกันเนาะ เป็นยังไงบ้างน้ำฝนสนุกไหม
สนุกไหม
สนุก น้ำฝนชอบปลาสีอะไรคะ
คุณในข้างหลังบ้านสิ
อ๋อไหนไหน
ตัวใหญ่เกินอ่ะ
ตัวใหญ่เกิน
ไหน
ตัวนี้ สวยไหม
นี่ไม่มีเต่าให้ดูเนาะ
ไม่มีเต่าให้ดูนะ นี่ จะพาเรากัดกัน
ไป เดี๋ยวเราพาไปดูเป็ดกัน เป็ดน้ำ อ่ะปิดเลยก็ได้คลิปนี้
โอเคก็
นี่ไงสถาน
คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมพาหลานแล้วบันไดพาหลานมาที่สถาน
แสดง
แสดงพันธุ์สัตว์น้ำนะฮะ
เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เด็กๆชอบมากพามาเลย
โอเคครับผมขอบคุณที่รับชมครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับ